สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มาตามกันต่อนะพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาครับงวดวันที่ 28 มิถุนายนเด้อครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขของ ปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะครับ แนวทางกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับผมครับงวดว่างหันปู่กับ หลุดครับพี่น้องเนาะเลขของปู่หลุดเด้อครับผมลาวพัฒนาครับหลังจากที่ ครับเดินดีมากต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะครับผม จังใดก็มาพิจารณาสู่กันต่อในงวดวันที่ 28 เด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ลาวพัฒนากับปู่ลพบุรีครับนำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง แรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
ฮัลโหล
ครับก้าวมาเชียร์นำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับปู่
งานเลิกกันหมดเลยเนาะ
<laughs>
หักปากกาเซียนหมดเลย066
หักปากกาเซียนเลยครับปู่เจอเลขเบิ้ลเลย มาจนได้ครับ
โอ้เบิ้ล6เบิ้ล55ออก66โอ้หงายท้องเลย
โอ้เสียดายนะปู่
เสียดายเสียดายซื้อ55ออก66
ครับ ปู่กันไว้55ครับผม
หงายเงิบหมด ใช่ปู่ว่ามันจะเบิ้ลก็กลัวเบิ้ลจะเบิ้ล55 22อะไรอย่างเงี้ย33มันเอา66มากินเลย
ครับแต้มเดียวอีกแล้ว
หมดท่าเลย
ครับ
อ้าวว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่ครับผม
ลาวันที่
28 ครับผมครับ
8เนาะ 8มันได้5กับ7
5กับ7ครับผม
เน้น5
เน้น5
รวยไว
ครับผม
517
517
315
315
325
325
327
327
527
527
มีชุดเน้น5ชุดนี้5ตัวชุดเน้น
ครับผม ชุดเน้น
ตัวกัน537
กัน537
529
529
539
539
หมดละรวยไวมีเท่านั้น
ครับผม
2 ตัว
โอ้ น่าสนใจครับผมสองตัว
17
17
15
15
25
25
35
35
27
27
5ชุดนี่อันเหมือนกันชุดเต็ง
ครับผม ชุดเน้น
บนล่างแต่เน้นบน
เน้นบนครับผม
ตัว
กันล่าง
ตั้ง
ครับ
37
กัน37
29
29
39
39
ฝากเบิ้ลหน่อย33
33
นะมีเท่านี้ล่ะโอ้ไอ้นั่น
ครับปู
5ตัว
อ๋อ5ตัว โอ้
ล่วงหมด
ล่วง งวดก่อนหน้านั้นเข้าตัวเดียว งวดที่แล้วไม่มาเลยนะปู่
เบิ้ลกินหมดเลย
ครับผมเจอเบิ้ลกิน เอา
571
ตัวไหนนะปู่
571
571
23
23
ชุดนี้มีเฮแน่แน่ มั่นใจ
ครับปู่
ชุด2ตัว3ตัวนี่นะถ้าเขาไม่เบิ้ลเป่า มีเฮแน่แน่ปู่เล่นไปคู่ท้ายบน
คู่ท้ายบน
เนี่ยไอ้2ตัวเนี่ยคู่ท้ายบนเน่นคู่บนล่างก็กันนิดนึง
ครับผม
ถ้าต้องกลับอ่ะ ถ้ามี5กับ7มาตรงไหนนี่มีใครมาเสียบเลย
ครับ
มันก็ไม่หลุด แต่ปู่ก็จับพวกที่แล้วจับพลาดจับ5กับ6มันมี6ด้วยแต่ปู่ไม่เอา6
อ๋อ ปู่เอา 3
เอาแต่ 5
เอา5
งวดนี้มันได้5กับ7
ครับผม
ชุด2ตัว
นี่แหละครับผม
นั่นแหละวันนี้หลวงปู่ก็เลยเน้น5ไป
ครับ
มัน10ก็หน่วยละไอ้5ตัวเนี้ยในร้อยมันก็ไปได้หมดแต่ปู่ก็เลยเน้นไว้อย่างนี้คือหลวงปู่จับเลี้ยงออกมาแล้วว่าถ้า3ตัวมามันมีสิทธิ์ตรง
ครับงว
2 ตัวมาบนมันมีสิทธิ์ตรง
ดนี้ปู่มั่นใจมากเด้อครับพี่น้องครับ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจมาก
ถ้าไม่หาบมากินนะมั่นใจเลย5กับ 7เห็นหน้าแน่นอน
ถ้าไม่ ครับ ไม่หาไม่เบิ้ลมากินนี่ต้องมีให้เห็นครับผม
แน่นอน
ครับ
มีเท่านี้ละลาวอ่ะ
ครับ
หมายกัน
นำเชียร์พารวยครับผม
เจริญพรยังเฮงปังๆตามปู่เดี๋ยวมันแตะ 3ตัว
ครับกราบขอบพระคุณปู่
มีสิทธิ์
ครับผม3ตัว
สาธุ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับพี่น้องครับผม งวดนี้ปู่กะ เน้นที่5กับ7ครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งของปู่ครับ ขีดเส้นใต้ตัวเน้นสุดๆก็คือหาเด้อครับผม วิ่ง5บน กันล่างครับ แล้วก็เลข3ตัวหรือว่าปู่ให้ชื่อว่ารวยไว้ครับพี่น้องเนาะครับผม ก็จะมีเลขชุดเน้นๆของปู่อยู่5ชุดเด้อครับผมครับ ก็จะมี517 315 325 327 และ 527 ครับผมครับ แล้วก็ตัวกันก็จะมี537 529 แล้วก็539ครับผม แล้วก็มาเลข2ตัวของปู่ลพบุรีเด้อครับพี่น้องครับชุดเน้นของปู่ก็จะ เน้น5กับ7นี่เป็นหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะครับผมหลัก10ของปู่ก็จะว่างไว้กับมี1 2 3นี่แหละครับผมจับคู่ก็จะมี1 7 1 5 2 5 3 5แล้วก็2 7ครับผมครับ แล้วก็มีตัวกันเด้อครับพี่น้องตัวกันของปู่ครับ37 29 39กันเบิ้ลอีกตัวหนึ่งคือ33ครับผม ครับ5ตัวมาครบบนล่างครับผมครับหลังจากที่เดินดีมากกลับมาสะดุด2งวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดก้อนนั้นๆกับเข่าตัวเดียวครับผมงวดล่าสุดนี่ เจอเลขเบิ้ลครับ บ่มาเลยครับพี่น้องเอางวดนี้มี5 7 1 2 3ครับผม5 7 1 2 3พี่น้อง FC จับเกี่ยวจับวินกันเด้อครับผมครับ จับเกี่ยวจับวินกันปู่กะมั่นใจครับพี่น้องเนาะถ้าบ่มีหาบหรือบ่มีเบิ่น จังใดก็ต้องมีเห็นครับผมเลขชุดของปู่ในงวดนี้ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเลยเงินไปนำกันลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ครับ วันที่ 28 มิถุนายน 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ